พริกตำได้ที่จนแหลกจนพอใจของเราแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ใส่ข่ากับ หัวสีไข่ลงไปครับผม
ใส่อะไรใส่ ใส่ข่าว
ข่ากับหัวสีไข่ครับ ตำได้เล็กน้อยครับได้ละเอียดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็ใส่ มะขามเปียกลงไปครับ ไปตัดกับความความเอาความส้มไปลงไปตัดครับผม ตัดกับถึงขั้นตอนการจัดเสิร์ฟครับพี่น้องครับตำเรียบร้อยครับจัดเสิร์ฟครับพี่น้อง
สามหรือสองขวดอะมันกดเข้าไป
วันนี้ครับพี่น้องกำลังกินครับเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วฝีมือ ของอาน้อยแหละ Kiatnamkin ครับ
ข้างน้อย
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผมครับช่อง Kiatnamkin แล้วครับวันนี้ครับสิมา ตำเมี่ยงกินกับเมี่ยงข่าครับ ตำเมี่ยงข่า ว่าลำข่าครับ ตอนนี้กำลังซอยอยู่ครับหาลำข่ามาปอกปอกปอกให้มันเหลือ ส่วนอ่อนๆของมันก็มาซอยแล้วก็ มี ซอยตะไคร้พร้อมครับพี่น้องซอยหัวสีไคร้พร้อมครับ อันนี้ซอยไปแล้วครึ่งนึงครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากน็อตบรันด็อกแฟมิลี่ครับผมวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
เพิ่นวันนี้เพิ่นมาว่างพอดีเพิ่นมาเล่นนำครับผม ส่วนกันกินกินคนเดียวบ่แซ่บครับ กินส้มกินแซวนี่ กินคนเดียวบ่แซ่บครับพี่น้องมันต้อง กินมีหมู่มี มาซุ่มกันแซ่บ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเป็นคนตำเองครับวันนี้ครับ จะลองโชว์ฝีมือเองครับแต่ตอนนี้ขั้นตอนการซอยกัน หั่นวัตถุดิบนี่เป็น น็อตมอนด็อกกับติงอันยองครับ
ถนัดซอยครับ
อันนั้นซอย
<laughs> ตำไม่ถนัดถนัดซอย
นี่มาถึงขั้นตอนการตำแล้วพี่น้องครับผม ขั้นตอนการตอนนี้ก็นี่ มี ลำข่ากับหัวสีไข่ครับตะไคร้ครับ ซอยรวมกันเลยตอนนี้ มีมะขามเปียก ปลาแดกครับ พริกแห้งผมครับต้องใช้พริกแห้งครับถ้าพริกพริกสดมันสิมันสิบ่เข้ากันครับพี่น้องครับผม แล้วก็อันนี้ เม็ดกระถินครับเม็ดกระถินเอาไว้โรยครับไว้โรยหน้าครับผมตำเสร็จแล้วไว้โรยหน้า อันนี้ขั้นตอนการตำครับพี่น้องครับ พริกแห้งครับเอาใส่ แล้วแต่ครับมักเผ็ดมักเนี่ยก็ใส่พริกแห้งหลายๆเพราะว่าใส่หลายก็พอดีเพราะลำข่ามันกับหัวสีไข่มันเผ็ดอยู่แล้วครับมันเผ็ดในตัวมันอยู่แล้ว เราก็ใส่น้ำน้อยก็ได้ครับไม่ต้องใส่หลาย ประมาณ สี่ห้าหน่วยเอายันยันเผ็ดบ่พอ มันบ่จี๊ดจ๊าดครับผม ทำครับผม ตำได้ที่จนแหลกจนพอใจของเราแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ใส่ข่ากับ หัวสีไข่ลงไปครับผม
ใส่อะไรใส่ ใส่ข่าว
ข่ากับหัวสีไข่ครับ ใส่ไปหมดเลยครับพี่น้องขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการ ตำนานที่สุดเพราะว่า กว่ามันซีแรกครับผม ต้องใช้เวลานานครับในการตำข่ากับตะไคร้นะครับ ใส่หมดเลยพี่น้อง เสียดายเรา ปอกไปแล้ว ครับให้มันแรกจักน้อยเลยผมขั้นตอนต่อไปครับตำได้จักน้อยครับได้ ละเอียดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็ใส่ มะขามเปียกลงไปครับ ไปตัดกับความความเอาความส้มไปลงไปตัดครับผม ตัดรสชาติของตะไคร้กับ รสชาติของ ลำข่าครับ มีรสชาติเปรี้ยวๆจักหน่อยครับผม เขาเอิ้นเขาจะเอิ้นว่ากินส้มครับผม หลังจาก แหลกได้ที่เลยครับได้ที่ได้ใจของเราแล้ว ใส่เครื่องปรุงครับผม ผงนัวครับหน่อย มี น้ำปลาแดกครับ ปลาแดกแต่วันนี้ผม สนใจจะกินต้นครับผม ใส่ปลาแดกต้นลงไปครับปลาแดกปลากระเดือดครับ ปลากระดีครับ อรรถรสในการฉีกครับพี่น้องครับ ใส่ ปลาแดกต้นจากสามสี่ตัว ตอนนี้เราสิโรย เอาเอาเม็ดกระถินผสมลงไปก็ได้ครับตอนตำนี้ แล้วก็เหลือไว้โรยตอนตำ ตำเสร็จครับ น้อยครับผมสุดท้ายน้ำปลาจากน้อย คนนี้กินครับ ถึงขั้นตอนการจัดเสิร์ฟครับพี่น้องครับทำเรียบร้อยครับจัดเสิร์ฟครับพี่น้อง ต่อไปต่อมาคือนี่น้อยแตะก้อนคือหลายหลาย มีครับเครื่องเคียงครับ นี่ กระถินฝักอ่อนครับพี่น้อง มากินเครื่องเคียงครับใบชะพูไผ่ผักอีเลิศครับ แล้วก็โรยหน้า ด้วยเม็ดกระถินแก่ครับ อืม เนาะ
บอกให้เอาหน้ามันบ่ ฮะ เอาหน้าอยู่บ่
เดี๋ยวครับพี่น้องครับ ถ้าจะให้ได้รสต้องใส่มือ ก็ต้องใส่บ่วงเนาะ ใส่บ่วงมาสินั้น
ใส่ใส่ใส่มือยุบ
เออใส่มือยุบ เอากระถินอ่อนยุบอืม
ปาดสวยงามมากครับ ปาดสุดยอดแต่แซ่บ เห็นแล้วน้ำลายไหล มีผักอีเลิศพร้อม มีผักกระถินพร้อม
ครับตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาซ้อนจะบอก ผมเอามือเลย
มือ
วันนี้มีไฟ ก็
ถามมาสองขวดมาขนขึ้นไป
วันนี้ครับพี่น้องกำลังกินครับเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วฝีมือ ของขน้อยแหละ Kiatnamkin ครับ
โอ้ข้างน้อย
มีไอเล็กที่ขึ้นมากินมื้อนี้ อืม
โอเคครับ ตำเมี่ยงข่า
ตอนเมียงข้า
อืม
วัน
เสียดายบ่มีหามักมี
เออแล้วก็
อืม
ย้อนตรงนี้ก็ได้เด้ย้อนไป
ไม่มีบน
มันยำนี้บ่มีหรอก
ใส่หามักมี
อืม
อืม กินยำค่ำครับพี่น้องครับ ใจสามยำค่ำครับ
หมดแล้วหมดแล้ว พูดอ่ะ
ติกันยองครับติกันยอง
เยี่ยมแซ่บหลาย
มี ปลาแดกก้อนเด้อ มีปลาแดกก้อนปลากระเด้อนำผสม
อืม
เออ ซื้อมาโดยเฉพาะ
บอก อืม เดี๋ยวเกือบไป
โอ้มาถึงจังหวะพอดีกินมานี่บ่ครับนี่
เอาครับนนมดนกมาชิมแล้วครับวันนี้โอ้โห
อ๋อสวัสดีครับอ๋อสวัสดีแฟนคลับครับ เอฟซี
ถึงว่าไปเสิร์ฟถึงว่าสิบกินนำกันแต่ว่าถึงว่าสิมาเฮ็ดให้ซื้อ
ครับพอดี ผ่านมาได้การนะครับได้กินบัดนี้ ไอ้สับบ่มาเนาะ
เผ็ดกว่ามื้อนั้นเนาะดีกว่ามื้อนั้นบ่เผ็ด
อืมแซ่บแซ่บสำเนียงพอดีนะครับ
อืม
ไอ้อ้วนบ่เค็มบอกง่ายเมือง
ทีนี้นะ อย่างนะโคตรจะว่ายังลืมลืม
บ่เค็มบ่
เออโมเค็ม
อืมอืม ดีแล้ว
ดีแล้วแหละ
บ่กินเค็ม
พูดไว้
<laughs> แต่ก่อนคือตีเรื่องเค็มแท้
อ๋อ
อืม
เริ่มมีค่าแล้วบอกวันนี้
ชีวิตมึงมีค่าเลยเนาะ
ชีวิตเริ่มมีค่าแล้ว
ลองกินมั้งพี่น้อง กินส้มยำค่ำ
อันนี้เขาเอิ้นว่าส้มบ่
<laughs> อืมเขามีขามเปียกนะ
อ๋อ
บ้านอื่นกินส้มกินเซลเลย
บ่
ส้มเซลกัน
เบิ่งครับ
บ่
ผักกระถินอ่อน อันนี้ผักอีเลิศครับผักคุณเลิศ
โอ้โห ปลาใหญ่เขาเอาเต็มคำเลยครับ
ยอดภูเขาไฟครับ
<laughs> โอ้ผู้กองก็มาด้วยผู้กองมาจะเซนี่
เอฟ ซี บอกออกจากคำครับ
เบ
อ๋อสุดยอด
ย
อืม
ผักไม่คาดไปครับต้อง ต้องกระถินอ่อนทั้งนั้นครับมันจะเข้ากันครับ กระถินอ่อนแล้วก็เม็ดกระถินแกง
อืม
แต่ถ้าบักนาวมันบอก ประสาทออก
ให้ข้าวเปียกเลย
อืม
อือหือกินคำใหญ่แท้
อืมในบางยมแมงเขาได้
เอา
อืม
มื้อนี้ก็ ขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องครับเพราะว่าขออนุญาตกินครับพี่น้อง <laughs> เพราะมันมืดมันค่ำเลยครับเผากินเผาเมื่อนอน
เบ้ ว่า
บางคนต้องมีธุระพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ครับทำงานครับ
มืออื่นมืออื่นบ่แม่นมื้อนี้
พรุ่งนี้
เออ
พรุ่งนี้วันจันทร์ทำงานครับ
โอ้
ต่างคนต่างมีธุระ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับผมครับถ้าสนใจกันอยากได้สูตรกัน หรือว่าอยากแนะนำสูตรให้ผม ที่ชมผม ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ